สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสอนรามเทพิทักษ์ครับ
ผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
พบกับพวกเราสองคนได้ในรายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคนครับผม
บอลได้ใช่เลย ถูกต้องครับนะฮะวันน่ี้เราก็คงจะมาพูดถึงเรื่องของนักฟุตบอลบ้าง
นี ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็พูดถึงสโมสรพูดถึงลูกยิงพูดถึงลูกเซฟพูดถึง กองเชียร์อะไรมามากมายแล้ว
ครับ
วันนี้เราจะเน้นเจาะไปที่ตัวผู้เล่น
เน้นอะไรอ่ะ ผู้เล่นเลยฮะ
เลย
ครับผม
คือใครเนี่ยนะมีทักษะความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องล็อกเรื่องเลี้ยงเรื่องยิงใครยิงดีใครยิงสวย
ตัด
เราไม่พูด
อ้าว เอาทำไมทางนั้นน่ะไม่พูดได้ยังไง
บอลไทยใช่เลยต้องเปลี่ยนคอนเซปต์นิดนึงเราเปลี่ยนแหวกแนวเลยวันนี้ฮะ
เป็นยังไงฮะ เราจะพูดเรื่องอะไร
ไปดูเรื่องของหน้าตานักบอลดีกว่า
โอ้โห
ใครมีซิกแพคไม่เอาออกเราต้องมี 8 แพ็คหรือ
หน้าตา
10 แพ็ค
ก่อนจะพูดถึงเรื่องหน้าตานักบอลเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องหน้าตาที่พวกเราแบบใกล้ๆตัวไหม
ครับ เราใกล้ตัวเรานะ
แบบสเปคสาวที่เราชอบก่อนเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องได้ <laughs> ต้องเป็นยังไง
ก่อน จะไปถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาละได้พี่
ถูกว่า
คิดว่ายังไงฮะคิดว่ายังไงเรื่องนี้
คือสมมติว่าเอาง่ายๆใกล้ตัวเนี่ยเรามองหน้าตาผู้หญิงเนี่ยพี่หนุ่มก็ต้องมองว่า
ครับ
ไม่ต้องสวยมากแต่ก็ให้แบบดูฉลาด
ครับ
นะครับดูแบบฉลาดทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยดู
อ๋อ
smart smart หน่อยเก๋ๆบุคลิก
ดูบุคลิกดูเป็นคน smart ไหวพริบดี
ใช่ใช่
ก็ดีนะ
ดูแบบคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงไม่ไปละ
ไปไหนอ่ะ
มิสบุรีรัมย์ไงที่สงกรานต์ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วอ่ะ
โอ้โหคิวแน่นใจเนี่ยอยากจะไปจะขาดอยู่แล้ว
ดีมากเลยนะ
เหรอ
โอ้โห
แต่จริงๆลูกครึ่งพี่ก็ชอบเนี่ย
อย่าง นี่ไงก็งานนี้ลูกครึ่งเต็มเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โหมาถ้าแบบต่อมากกว่านี้นะเสียหมดเลยอ่ะ
แต่ก่อนนี่ไม่เคยมองสาวลูกครึ่งเลยรู้ป่ะ
ครับ
หลังๆนี่พอแบบเริ่มดูบอลไทยเนี่ย
ครับ
เริ่มมองสาวลูกครึ่งเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋ เพราะอะไรฮะ
มันสะบึม
คือสะบือไม่ว่าอะไรนะฮะท่านผู้ชมพี่หนุ่มครับแต่ผมสังเกตว่าไอ้ประโยคเนี่ย
ฮะ
ถ้าแปลออกมาแล้วต้องมีคำว่าใหญ่อยู่ในนั้น
แน่นอน
ฮะ
สวลืม
สะบือลืมเลยนะ
เสื้อผ้าหน้าผมจะเต็ม
อ๋
และใหญ่
อชุดใหญ่
คือมากันชุดใหญ่เลย
นี่ไง
ฮะ
แต่ชอบตรงลูกครึ่งเนี่ยแหละฮะช่วงนี้กำลังอินเทรนด์เลยนะ
โอ้โหเวลาไปเชียร์บอลทีนี่มิสบุรีรัมย์นี่ชิดเลยนะ
เหรอ
ชิดขอบสนามเลย
อ๋อนึกว่าชิดกันเลย
เออ
นะฮะแต่ว่านี่นอกเหนือจากทางด้านของแฟนๆของบุรีรัมย์ที่สะบึมแล้ว
ครับ ครับผม
ยังมีดาราคนหนึ่งนะฮะเขาชอบดูบอลเหมือนกันผม
เป็นลูกครึ่งเปล่า
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งผู้ชายเขาชอบดูบอลผมไปเจอจัดรายการไงนะฮะไปจัดรายการกับคุณมดดำผมก็ไปเจอเขามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกแต่ว่าหนังเขาดังผมก็เลยถามชอบดูบอลไหมเขาบอกว่าชอบเขาบอกว่าชอบครับโอ้ชอบอะครับดูบอล
ผู้หญิงเหรอ ครับ อืม เออ ครับ เฮ้ยใครวะเสียงคุ้นๆน่ะ
มาริโอไง
อ๋อมาริโอเมาเลอร์นะ
พี่มาก
โอ้พี่มากพระโขนงเราอ่ะ
พี่มากพระโขนง
พี่มากพันล้านเนี่ยนะ
โอ้โหท่าคอตาย
เออมันไม่ได้ฉายเฉพาะเมืองไทยแตงโม
อ๋อเหรอ
ในเมืองไทยนี่500กว่าล้านแล้วไปแถบเอเชียอีกอ่ะ
ใช่ ไปฟิลิปปินส์เขาดังมากมาริโอ่
ใช
ลงเครื่องบินไม่ได้ประตูแม่งปิดพี่โอ้โถเว้ย
ฮะ มันเกี่ยวอะไรวะ โอ้ชอบดูบอลโอ้เชียร์ทีมอะไร
โอ้ว่าอย่างนี้ผมว่าโอ้ชอบดูบอลไหมผมถาม
โอ้ว่าไง โอ้
โอ้ว่าโอ้ก็ชอบดูบอลนะครับโอ้ชอบเมืองทองอะครับโอ้คิดว่าเมืองทองเตะกับบุรีรัมย์แล้วก็
นี่ไปคุยกับเขาตอนไหนตอนเขากินข้าวอยู่หรือเปล่า
ไม่เขาเสียงเป็นอย่างนี้เขาเสียงเป็นอย่างนี้
แตงโมไปคุยกับโอ้ตอนนี้เขาแบบว่าเขาเคี้ยว่
นี โอ้ชอบดูบอลนะครับแต่กับใหม่ดาวิกาโอ้ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปเรื่องอื่นละพาไปเรื่องอื่น
อ๋อเหรออ๋อเหรอ โอ้ก็ว่าอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แต่โอ้คืนตังค์กุ๊บกิ๊บแล้วนะครับ
เฮ้ย
คืนตังค์
มันไม่ใช่รายการบอลแล้ว
อ่ะเหรอ อ๋อ
ก็พูดง่ายๆคือว่าที่เราโยงเรื่องลูกครึ่งเรื่องสเปคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกของเราเนี่ย
เออ ครับ อืม
เรามีนักเตะลูกครึ่งหน้าตาดีๆอยู่เยอะมาก
เออ ใช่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 
นี่ที่เป็นที่กรี๊ดกราดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือฟอร์มการเล่น
พูดถึงลูกครึ่งแล้วเนี่ย ผมก็ลูกครึ่งนะพี่ ไม่ใช่ครึ่งผีครึ่งคนนะไม่ใช่นะ
นะฮะ ลูกครึ่งอะไรโมอ่ะ
ผมนี่อยู่เกาหลีนะฮะ
จริงป่ะ
ตอนพ่อผมเนี่ยอยู่ที่เกาหลีไปเล่นเคลีก
ถูกต้องถูกต้อง
พ่อ
เต้ยนี่พี่เต้ยนี่ผลผลิตจากไหนพี่เต้ยนี่ครึ่งอะไร
ฮะ เกิดแล้ว เมืองไทย
อ๋อของแตงโมนี่ที่นู่น
อยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทย ที่นู่น
ครับ
พ่อผมอยู่เคลีก
ครับ
ไปเดินกับแม่ นะฮะแล้วคราวนี้รู้สึกว่าอากาศดี
ฮะ อากาศหนาวมาก
หนาว
ครับ
พ่อเลยมีไอเดียว่า ทำไมเรา ไม่มีผลผลิตจากที่นี่
คือจะได้เป็นลูกครึ่งเกาหลีใต้กับประเทศไทย
สรุปผมนี่พ่อกับแม่ผมเล่าให้ฟังนะ
ฮะ
ที่เกาหลีเนี่ย
ครับ
โยเซโย นะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
นี่ โอ้โห
พ่อแม่ผมจัดกันที่นู่น
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ย หมอเกาหลีเนี่ยอยากให้คลอดที่นู่นนะ
เออ
แต่ตอนแม่จะคลอดแม่ไม่กล้าคลอดที่นู่นไง
ครับ
แม่พูดกับหมอไม่รู้เจ็บเจ็บแม่เจ็บ
<laughs> เดี๋ยวพี่ติ๊ก
ห
ขอโทษ
มอก็เลยแบบ
พี่ตุ๊กกับพี่ติ๊กครับผมไม่เกี่ยวแตงล้วนๆครับงานนี้
นี่หมอบอกไงด้วย กำลังจะผ่าหมอกำลังจะผ่าแบบลูกไงต้องผ่าแม่ผมผ่ากำลังจะเอามีดลงเลยเจ็บเจ็บเจ็บ หมอบอกให้ช่วยสวยฮัจีครับฮัจีชีดโอ้โห
นี่
ไม่ได้เลย
ครับ
ผมกำลังจะผมจำได้หัวผมนี่ตอนนั้นน่ะกำลังจะออก
ออกมานิดนึงแล้ว
สายสะดือมันติดอย่างนั้นผมเอาหัวออกมาแล้ว
ออกก็ไม่ได้
นี่น้องเลนเลยเนี่ยเป็นรั่ว
ฮะ ไม่ <laughs> คู่ขี้กันแน่
ปะโท เสียดายไม่ได้เกิดนะ
แตงโมรู้ไหมตอนนี้เขาจัดอันดับความหล่อมาแล้วนะ
หรอของ
ของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย
อ๋อนักเตะลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่เนี่ย แต่ละคนนี่แบบว่าโอ้โห
คนแรกเลยผมว่าหล่อมากตอนนี้เจ็บอยู่นะฮะสาวกรี๊ดอ่ะ
คนแรกเลยอ่ะ ครับ อายุแค่17เอง
ไม่ใช่แล้วมะ
ลูกครึ่งสวิส
ไม่ใช่17เหรอ
ฮะ
บ้า17ก็แย่โอ้โห17หน้าขนาดนี้ไปเล่นหนังดีกว่า
<laughs> เออแต่เขาหล่อนะคนนี้ ลูกครึ่งสวิสไทยเลย
เป็น เล่นอยู่บุรีรัมย์เขาก็คือชาลีแชปเปิลนะครับ
ครับ แชปปุย <laughs> ดีไม่แชปปิ้น
เอาละ
ฮะ
คือตอนนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักหรอก
ครับ
แตงก็ดูเขานะพี่หนุ่ม
เออ
รู้สึกแบบ น่าเป็นดารา
ครับ
น่าเป็นดาราหล่อหน้าตาดีแล้วก็เก่งมาก
ไม่แล้วอย่างแฟนเขาเนี่ยแฟนสาวเขาเนี่ยเป็นช่าง
เขามีแฟนแล้วเหรอ
เป็นมีแฟนแล้วแฟนเขาเป็นคนโปรตุเกสเป็นช่างทำผม
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงเขาก็เลยมีแฟชั่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าพ่อแฟชั่น
อ๋อ
ใช่มีแฟน
อ๋อเหรอ
ตัดผมให้คอยคิดทรงผมใหม่ๆ
อ๋อเหรอ
ใช่
มีแฟนสาวเขาชื่อคุ้นๆใช่ไหมเป็นชาวโปรตุเกส
ฮะ ใช่
ชื่อ
ชื่ออะไร
ปิสกิส
ไม่ ไปไกลแล้ว
คือไม่ใช่คือไม่แต่ผมจะบอกว่าแฟนเขาแฟนคลับเยอะ
ครับ
แฟนคลับเยอะชอบไงชอบนะฮะแล้วก็แบบเหมือนว่าทักษะฝีเท้าดีมากนะฮะแล้วก็หน้าตาดียอมรับว่าหน้าตาดีจริงๆนะฮะเจ็บหัวเข่าตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็
อืม ครับผม นี่
ถึงจะหล่อไม่มากแต่ท่ายากเขาก็เยอะอยู่พี่
อืมนะฮะ
จังหวะเจ็บอ๋อดูจังหวะเจ็บนี่ไงจังหวะที่เจ็บ
คือยิงเข้าไปแล้วแต่ดีใจกระโดด
ใช่นี่เดี๋ยวดูภาพช้าผมไม่เห็นนี่เจ็บไปแล้ว
ครับ แล้วเท้าเนี่ยลงมาแล้วไปเหยียบแบบว่า
ไม่มันผิดจังหวะพี่คือเหมือนกับคนเล่นมานานแล้วอะเล่นตลอดระยะเวลาแล้วแบบผมว่าคนมันจะดวงจะเจ็บอะ
ใช่ ครับ อืม
ดวงมันจะเจ็บอะเนี่ยเพื่อนแบบโอ้โหแบบเรียกเร็วเลยไม่ไหวเลย
ครับ
นะฮะคือเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะเขาแบบยิงเข้าใช่ไหมแต่ลูกนี้สวยมากเลยเล่นกับเจียงสูงใน AFC Champions League นะฮะ
ครับ
เสียดายอะที่เขาเจ็บอะคือเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ามันน่าสงสารมากคือยิงเข้าแล้วเจ็บเนี่ยมันโอ้โห
แล้วตอนอยู่ในเกมก็ไม่เจ็บนะมาเจ็บตอนดีใจอ่ะ
ผมว่าเจ็บตอนอื่นผมว่าโอเคกว่ามาเจ็บตอนดีใจมันเศร้าอ่ะ
ฮะ ครับ
คือจังหวะนี้เห็นไหมขามันยืดไปแล้วก็เนี่ย
เนี่ย ตอนลงพอดีเนี่ย
อ้าว คือเขาปล่อยน้ำหนักไงเขานึกว่าแบบเขาเผลอ
ตอนลงพอดี นี่เนี่ยฮะดูนะฮะ
ผมเคยเจ็บจังหวะนี้
เนี่ย โอ้โห
เนี่ยมันปล่อยขาเห็นไหม
บิดเลยอ่ะ
มันไม่ถึงกับบิดมันเหมือนกับว่าไอตอนที่ปล่อยน้ำหนักตรงขาใช่ไหมมันเราปล่อยสวิงแฟร์อย่างงี้ปุ๊บลงมามันอย่างงี้มันทับเส้นมันก็เลยเจ็บพี่โอ้โหนะฮะแต่ไม่เป็นไรหน้าตาดีให้อภัยได้
ครับ อืม ครับ คนต่อไปเลยดีกว่านะครับ
นะครับ
เป็น ลูกครึ่งเหมือนกันนะครับมีคุณพ่อเป็นคนไทยแล้วก็มีคุณแม่เป็นคนอเมริกันนะฮะ
ครับ ครับ
คุณแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์ครับจากบุรีรัมย์เหมือนกัน
ครับผม สองคนนี้ได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นนักเตะที่หน้าตาดีมากๆ
ครับ
ถึงขั้นว่าดีเลยอ่ะดีมากๆนะฮะเพราะว่าหล่อเลยคนนี้เขาก็คุณพ่อเป็นชาวอเมริกันใช่ไหมอย่างที่พี่บอกจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอาคุง
อืม แอครอนรัฐโอไฮโอ
นั่นแหละโอไฮโอเคยเรียนฟุตบอลที่สถาบันนะครับก็
ครับ
IMF นะฮะ
ใช่เหรอฮะ
IMF นั้นเป็นนี่นะฮะ IMG Soccer Academy
ครับผม ครับ
เป็นนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยอีกด้วย แล้วก็มาเล่นในตำแหน่งกองกลางในสโมสรฟุตบอลโฮเซ่เอิร์ธเควกนะครับแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย
อืม ครับ คือเอาเป็นว่าคือหล่ออะนะจะได้แบบว่า
นะฮะ
clear cut กันไปเลยว่าก็หล่อสูสีกับคนแรก
ครับแล้วก็คนนี้เนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เขาเล่นอยู่สวิตด้วยกัน
ใช่
นะฮะตอนนั้นก็เป็นนักเตะที่โด่งดังนะครับอีกคนหนึ่งครับไปดูอยู่บุรีรัมย์หมดเลยนี่ทำไมอยู่บุรีรัมย์หมดเลยฮะ
ครับ ก็บุรีรัมย์เขาแต่ต่างชาติเยอะ
อ๋อเหรอลูกครึ่งหมดเลยมี
ลูกครึ่งหมดเลย ครับ
อีกคนหนึ่งคือเดนิสบุนเชสนิง
นี่
คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกลูกครึ่งเยอรมันไทยอ๋อผมนึกออกแล้วคนนี้นะครับก็โอเคพอใช้ได้คนนี้ก็พอใช้ได้
ครับ เขาบอกว่าเครดิตดีมากนะเพราะว่าเคยเล่น
ครับ
หรือว่าฝึกซ้อมนะครับเป็นเด็กฝึกของดอร์ทมุนด์ด้วย
ในเยอรมัน อ๋อ
นะครับอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นสโมสรใหญ่ครับ
อีกคนหนึ่งชิดชนก ชัยเสนสุรินทร์จากบุรีรัมย์อันนี้ก็พอได้แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่คนนี้ยังไม่เท่าไหร่ฝีเท้าก็ยังพัฒนาอยู่นะครับอ่ะไปดูทีมอื่นบ้างบุรีรัมย์หลายคนแล้วเยอะเกิน
ครับ ครับ ผมว่าที่บุรีรัมย์นี่นะฮะเขาจะส่งนักเตะเข้าประกวดความหล่อกับมิสบุรีรัมย์หรือเปล่า
มิสบุรีรัมย์
เพราะปาก็ไป 4-5 คนแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยากรู้จักมิสบุรีรัมย์มากเลย ขายาวมากเลยฮะ
ฮะ
ยาวเป็นตะเกียบเลยพี่
เขามีไหมแบบว่า
นะ
ประวัติส่วนตัว Google เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ดูได้น้องเขาเคยประกวดมิสพวกมิส ทิฟฟานี่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ทิฟฟานี่สิ
<laughs> ครับ
มิสทงมิสทีนอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เคยประกวดมานะฮะก็เป็นดาราประกวดนะครับอีกคนนึงไปดูสุพรรณกันบ้างดีกว่าคนนี้เนี่ยหลายคนชอบนะครับมิก้าชูนวลศรีนะครับลูกครึ่งไทยเวลส์คนนี้เนี่ยอาจจะต้องผ่านการเล่นในไทยลีกศึกดิวิชั่น1มาเยอะหน่อยกับเมืองทองศุลกากร
หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลย ครับ อืม ครับ
BC บางกอกกล๊าสนะครับแล้วก็มาอยู่ที่สุพรรณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นดีด้วยเป็นตัวจริงตลอดเลยมิก้านะครับ
ครับคนต่อไปนะฮะ เกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยมีคุณพ่อเป็นชาวสวิสและคุณแม่เป็นชาวไทยนะครับ
ครับ อืม อืม
เครดิตดีมากเลยนะฮะเคยติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ครับ ครับ
รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 15 17 21 นะครับแล้วก็เคยไปเล่นกับทีมไฟบวกในเยอรมันเวลา
อืม
2 ปีด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ย้ายมาเล่นอยู่กับบางกอกกลาส FC ก็คือปีเตอร์แลงนั่นเอง
ปีเตอร์แลงเดี๋ยวนี้เทรนด์ลูกครึ่งมาแรงนะครับในไทยพรีเมียร์ลีกของเรานะฮะซึ่งต้องบอกว่าเทรนด์ดีนะฮะแต่ว่าหลายๆคนก็ต้องดูเรื่องของใบเบอร์อะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยว่าไทยจริงหรือเปล่าลูกครึ่งจริงไหมเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ครับ อืม ครับ อ๋อ ใช่ครับ
นะครับเหมือนชับปุยที่เล่นทีมชาติไม่ได้ตอนแรกๆนะแต่พอจะเล่นได้เจ็บ
เออ แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งเลือกกันอีกว่าจะเอายังไงกันจะเล่นให้ที่ไหนกันแน่
วุ่นวายก็เช็คให้ดีก่อนนะครับอ่ะ
ครับผม ครับ
นั่นคือช่วงแรกของเราเป็นนักเตะลูกครึ่งเอามาให้ดูกันว่านักเตะไทยลูกครึ่งก็เยอะนะครับผมส่วนช่วงหน้า
ครับผม อ่าแต่ เหมือนเดิมครับผมแตงโม
ครับ
Man of the Match และแมตช์แห่งความประทับใจเจอกันแน่นอนครับ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไปกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของบอลไทยใช่เลยนะฮะวันนี้แตงโมจะพาไปดูแมตช์ไหนครับ
บอลไทยใช่เลย ครับ แมตช์แห่งความประทับใจและ Man of the Match ของเรานะครับเกมนี้ไปดูทีมที่มีฟอร์มการเล่นในปีนี้ดี
อืม ครับ ครับ
ในช่วงหลังจาก2เกมแรกนะครับพาไปดูอาร์มี่ซะหน่อย
อ๋อ
และเป็นเกมที่ยิงกัน ยิงกันเยอะมากไม่รู้จะยิงอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะฮะเริ่มมาเนี่ยนาทีที่5เท่านั้นครับเป็นอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับที่ซัดประตูแรกให้อาร์มี่จากจังหวะซ้ำจังหวะนี้
ครับ ครับผม
1-0นำไปก่อนนะครับ5 นาทีเองพอ5นาทีมาโดนเลยอย่างนี้แบงคอกก็
นะฮะ ได้เร็วมากเลย
โอ้โห
นะครับ
ยากเลยล่ะโดนนำเร็วขนาดนี้เหนื่อยเลยนะฮะสำหรับอาร์มี่นะเอ้ยแบงคอกนะครับก็นำไป 1-0 แต่ก็นะอีกประมาณสัก7นาทีถัดมาพี่หนุ่มครับ
ครับ อืม
เกมนี้เนี่ยยิงกันเยอะชัยวัฒน์นาคเอี่ยมนะครับก็ยิงให้ทางด้านของอาร์มี่นำเป็น
ครับ
2-0 จังหวะนี้เนี่ยทาตีหม่งเช็ดมาให้นะครับ
อ๋อเสาแรกลูกสูตร
ทาตีหม่งเช็ดแล้วนะถือว่าเป็น
ครับ
assist ถือว่ามีส่วนร่วมในการทำประตู
ฮะ ครับผม
นำ 2-0 แล้วก็พอนำ 2-0 เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายแล้ว
ไม่พอ นะฮะ ยังไม่พอแน่ๆเลย
โอ้โหแฟนแบงคอกนี่เซ็งเลยนะครับ
โอ้แฟนแบงคอก นะครับ
แต่ว่าพออาร์มี่นำ 2-0 ก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับแบงคอกนะเกือบตีไข่แตกได้โรแมนกัสมี่ยิงไกลจังหวะนี้นะครับเปี้ยง
เฮ้ย โอ้โห
แต่ไม่เข้า
ชนเสาชนเสา
ชนเสานะครับแล้วมันแหมชนผิดเหลี่ยมไปหน่อยน่าเสียดาย
โอ้ถ้าเกิดโดนนี่ก็ 3-0 เลย
ไม่ใช่ 4-2-1 3-0 อาร์มี่แหมจะให้เขาโดนเร็วเหลือเกินพี่นี่ไงเห็นไหมโดนเสาไปก่อน
อ๋อ ฮะ
เนี่ย 3-0 ของแท้จังหวะเนี้ย
ครับ
ชัยนรงค์ทาทอง ชัยนรงค์ทาทองเรียบร้อยมันง่ายไปหน่อยอะนะคือกองหลังเขามีปัญหากันแบงคอกตอนนั้นนะ
ครับ โอ้โห 3-0 ไปแล้ว
มาโนเพอร์คลิงก็สะใจออกหน้าเลยนะครับ
แบงคอกที่ท่าทางต้องแก้ความมั่นใจด้วยนะคือความ
ครับ ฟุตบอลสำคัญที่สุดคือความมั่นใจ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบลงไปเล่นแล้วมันต้องมีชีวิตชีวา
ความกระหาย
ความกระหายหรือ
คือตอนนี้เขาติดนิดเดียวแหละพี่
ฮะ
เรื่องของกองหลังแค่นั้นแหละเดี๋ยวมาดูจังหวะถัดไปครับ
เหรอฮะ โอเค
จังหวะถัดไปเนี่ย
นาทีที่ 74
อ้าวทำไมภาพตัดอาร์มี่อีกแล้วล่ะ
นะครับ
โดนอีกแล้วเหรอ
อาร์มี่นะครับบุกขึ้นไปนะฮะและก็เป็นมงคลทศไกร
ส่งมาพี่ดูดิ เนี่ยเห็นว่าส่งมาง่ายๆเข้าเลย ก็ง่ายๆอย่างเงี้ย
ลูกนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่โดนโต้กลับ
ครับ
นะฮะ แล้วก็ทำได้อีกเป็น 4-0 แล้ว นะครับ ยังไม่พอ
ครับ
อาร์มี่บอกยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ฮะจริงๆผมฟังตอนที่ผู้จัดการทีมก็บอกว่า
ครับ
น่าจะพอแล้วนะแต่เกมมันเปิดมากเลย ก็เลย ชัยณรงค์ทาทองก็เลยทำประตูที่
ครับ
5 นะครับด้วยลูกโขกลูกนี้ในนาทีที่ 83เป็น 5-0 พอแล้วนะจริงๆฟุตบอล
ครับ ไม่พอ
ฮะ
นี่อ่านลูกยิงยังเหนื่อยเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
คือมันยิงกันเยอะมากเลย <laughs> คือเนี่ยคือบางทีมันโอ้โหบทจะโดนยิงก็โดน6ลูกบทจะยิงเข้าก็ยิงยังไงก็เข้า
เนี่ย เอาอีกแล้วโต้กลับอีกแล้ว
เนี่ยแล้วดูมาตั้งไกลอ่ะเนี่ยเลยครึ่งสนามมาอีกนะพี่ไปส่งมาปึ๊บลากมายาวๆลากมายาวๆแล้วเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะฮะคอสไปเรียบร้อย
ฮะ อ้าว ครับ นี่
6-0 ทาตีหาเข้าไปเลยฮะสีเนี่ยฮะยิงเข้าไป
เจ้าประจำ ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยิงกันเละเทะฮะ
ต้องบอกว่าแมตช์นี้นี่เป็นแมตช์ที่น่าคิดนะ
คือยิงกันอุจจาระแตกอุจจาระแตนนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย
ต้องเป็นกำลังใจให้แบงคอกด้วยในการที่ต้องปรับความมั่นใจเข้ามา
ก็เดี๋ยวต้องเอาใจช่วยแบงคอกหน่อย
ใช่แต่ว่าวันนี้นะฮะ Man of the Match ของบอลไทยใช่เลยเป็นคนที่เราพูดชื่อเขาบ่อยมากครับ
ครับ ครับผมนะคือทาตี้สีหา
ครับผมทาตีสีหาครับตำแหน่งกองหน้าสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดครับ อยู่ม.2 ม.3 อะประมาณเนี้ย แต่ก็หัดเล่นธรรมดาไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรมากเมื่อก่อนผม เตะบอลไม่ค่อยนั่นอะส่วนมาก จะเตะตะกร้อมากกว่า พอเริ่มเข้ามาเรียนม.ปลายมาแล้วก็เริ่ม เข้ามาเล่นให้ทีมโรงเรียนนี้มันก็เลยมีเวลามาเล่นฟุตบอลเล่นกับฟุตบอลมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เรา ชอบมากขึ้น มันก็ดีนะเพราะว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนี่ก็แฟนบอลก็ให้ความสนใจพวกเรามากขึ้น ก็ฟุตบอลของเรามันก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมันก็ดีกว่าที่เป็นมากว่าเมื่อก่อน พยายามดูพยายามศึกษาอะไร ต่างๆที่โค้ชเขาพยายามเอามาสอนให้เราและเราก็ เอาไป ปรับปรุงแล้วก็ฝึกฝนด้วยตัวเองนี่ก็ พอดีก็ไปจำมาจาก ดูจากคนอื่นพวกที่เขาเก่งๆเนี้ยแล้วเราก็ มาปรับใช้กับตัวเราแล้วเราก็ไปฝึกกับตัวเองของเราเองอะ เราไม่ใส่ใจกับ อะไรที่เราทำไปผลงานที่ออกมามันก็ไม่ดี ถ้าเราใส่ใจกับมันผลงานที่เรา หวังไว้มันก็น่าจะออกมาดี อย่าขี้เกียจแล้วก็มีวินัยในตัวเองด้วยมีความรับผิดชอบ เนี่ยผมว่าน่าจะนั่นนะถ้าเป็นนักฟุตบอลที่ดีได้ต้องมีความรับผิดชอบFA ครับที่เจอกับเมืองทองเมื่อวานนะที่แข่งในบ้านเราที่ตอนนั้นเราชนะเขา ช่วงท้ายเกม และเราเป็นคนทำประตูสุดท้ายให้ด้วยนั่นแหละ ครับฝากถึงแฟนบอลอาร์มี่ทุกคนนะครับ ก็ ปีนี้เรามีการพัฒนาทีมขึ้นมากันเยอะก็ฝากให้ทุกคนมาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นักเตะของเรา เยอะๆกว่าเดิมมากนะครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของบอลไทยใช่เลย
บอลไทยใช่เลยและแน่นอนครับวันนี้เรามีผ้าพันคอสวยหรูอย่างนี้เลยนี่ DC เทโร
ครับ ขอตั้งคำถามเองได้ไหม
ศาสนะ
ศาสนะ มังกรไฟ
<laughs> ครับ
ครับสวยมากอ่ะ
แถวอันนี้ฉายาเขามังกรไฟใช่ไหมแถวบ้านมีสโมสรคล้ายๆอย่างนี้เป็นมังกรเหมือนกัน
เออ ครับ
มังกรกิน หมี่
<laughs>
คือแบบมีร้านก๋วยเตี๋ยวไงเขาไปตั้งคอนเซ้
โอ
ปต์
ยังจะพาไปอีกนะ
<laughs> อ้าววันนี้ก็ต้องบอกว่านี่มีคนที่ตั้งคำถามเข้ามาพี่หนุ่ม
<laughs> ครับ ไม่ผมพอผมเห็นว่าเป็นคอนะ
ครับ
และเห็นคำถามนะ ต้องยกให้เขาอะเขาเข้าใจคิดมากเลยแฟนๆรายการเราเนี่ย
ครับ ใช่ฮะไม่แต่ว่านี่เสื้อดีมากเลยนะอันนี้ผมชอบทำดีนะฮะสวยนี่เป็นรูป
ครับ สวยมาก ฮะ
อันนี้มันเหมือนมังกรยังไงนะพี่นะเนาะว่ากันไปนี่คำถามของเรานะฮะท่านผู้ชมครับในเกมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยแล้วทีมคุณได้ฟาวล์หรือฟรีคิก
อ้าว ครับ
set play set piece ต่างๆถ้าคุณได้ฟาวล์ขึ้นมาแล้วคุณอยู่ใกล้กรรมการแล้วไปคุยกับกรรมการเนี่ยแต่กรรมการเนี่ยปากเหม็นมากเลยอะคุณเอ้ยคุณจะทำยังไงคุณจะบอกอะไรกับกรรมการแล้วที่สำคัญคุณจะแสดงกิริยายังไง
ครับ อืม ครับ เออ กรรมการบอกว่าพอเป่าฟาวล์ปั๊บเข้าไปประท้วงกรรมการบอก no
โอ้
แล้วโอ้โหนี่ทำงี้เลย
ตายเลยนะพี่ ผมนี่ถ้ากรรมการผมบอกเฮ้ยพี่ฟาวอ่ะจะฟาวได้ไงอ่ะ
อะ no
โอ้โห
ถ้าบอก no โออะโอโอเลยโอ
ฮะ
ฟาวฟาวโอ
โอ้ย
ไม่ no แล้วไม่ว่าแล้ว ไปฟังดูดีกว่าครับว่าคำตอบจะเป็นยังไงบ้าง
ไปผ่าหมาออกจากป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 ากก่อนครับ
เขาก็จะกระโดดกัดเขาเหมือนหลุยซอเลส
มันหลุยซอเลส
มันหลุยซอเลส
เลยค่ะ
อีโมฟอร์มไหมอีโมฟอร์มไหม
อีโมฟอร์มไหมคะ
น้ำยาบ้วนปากอีโมฟอร์มช่วยคุณได้ค่ะ
เอาเป็ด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 ไหม
คุณน่าจะลองไปซื้อเดนทิสเต้ใช้ดูนะฮะ เผื่อลมปากจะได้สดชื่นขึ้น
เอาละครับโอ้โห
นี่ไงก็แล้วแต่จะพูดแล้วกันนะฮะก็ถนอมน้ำใจผู้ตัดสินนิดนึงแล้วกัน
ต้องบอกอาจารย์ว่าพวกเราไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยนะฮะคนที่ตั้งมาก็เอาของไปแล้วก็เวลากรรมการไปไหนก็ดูให้ดีแล้วกันนะฮะ
ครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับวันนี้
ครับ
นะฮะเวลาหมดเร็วเหลือเกิน
แต่ผมก็อยากจะถามนะ
ถามใครอ่ะ
ทานอะไรมาครับ ถามแบบสุภาพสุภาพนิดนึงไงทานอะไรมาครับอาจารย์
เอาไว้เราตั้งเองเพราะว่าอาจารย์อยากทานอะไรบ้างกรรมการอยากทานอะไร
นะฮะ
เราจะได้ของที่ระลึกจากสโมสรแต่ละสโมสรไปบ้าง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจัดให้
ครับผมแต่สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าพิธีกรชายจากลาคอสครับ
และหน้าผมจากเกตสยามครับ
และอย่าลืมติดตามข่าวสารนะครับทาง IG
ครับ Facebook Twitter ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะฮะเวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ